ครับ สวัสดีครับ สวัสดี นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ เนาะ ตอนนี้นะครับก็จะมาทำหน้าที่นะครับมาคือการ มา ตรวจสอบนะครับตัว เว็บสลิงนะครับหรือว่าผ้าใบ ที่เขาทีมงานเนาะหรือว่าพนักงานที่นำมาใช้งานครับอันนี้อาจจะเป็นวิดีโอตัวอย่างที่ในกรณีที่เรามาตรวจสอบนะครับว่าผ้าใบหรือเว็บสลิงเนี่ยผ่านการตรวจสอบ inspection พร้อมใช้งานได้หรือไม่นะครับ บางคนที่มีความรู้นะครับผ่านการอบรมเรื่องงานยกงาน lifting ต่างๆ อาจจะมีความรู้นะครับ แต่ว่าพนักงาน ที่เป็นพนักงานเป็น helper นะครับหรือว่าเป็นพนักงาน worker ต่างๆ ที่ก็เป็นผู้ช่วยช่างในความรู้ในการไปเบิกสลิงไปเคลมผ้าใบนี้จะไม่มีความรู้เท่า อย่างยกตัวอย่างหัวหน้าไหลนี่เป็น ระดับ โฟร์แมนนะครับเป็นหัวหน้าทีม rigger เนาะอันนี้เราก็มาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าไปเบิกมาแต่อันเนี้ยจะดูดีหรือไม่ดีเราว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยวมาดูครับ เบื้องต้นหัวหน้าไหลเบิก เว็บสลิงมาถูกไหมครับ ถ้าหัวหน้าไหลเบิกด้วยตัวเองเราจะเลือกของที่ดีๆมาก่อนถูกไหม จะดูจากไหน เบื้องต้นเนาะเราก็จะดูหนึ่งต้องมีอะไรก่อนครับ ดูเรื่องของผ่านการ ต้องมีผ่านการ inspection หรือผ่านการตรวจสอบก่อนหัวหน้าไหลลองชี้มา ผ้าใบนะครับต้องผ่านการ inspection แล้วก็มีการนะครับอัปเดต color code sticker นะครับ ให้มี color code sticker เนาะ อย่างผ้าใบผืนนี้นะ หัวหน้าไหลเบิกมามีอัปเดต color code แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย ไตรมาส ตามไตรมาสของ procedure หรือใน policy ถูกไหมครับ แต่หัวหน้าไหลเบิกมามีสติกเกอร์ก็จริงนะครับมี capacity มีรับรอง third party ก็จริงนะครับ มีใบ cer ก็จริง แต่นะครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนใช้งานบางทีมันผ่านการใช้ไปแล้ว เอาไปคืน store มี back กลับมาแล้วเบิกไปใช้ใหม่ อันนั้นหมายความว่าย่อมต้องมีการ damage หรือว่าเสียหายถูกไหมหัวหน้าไหลตอนนี้หัวหน้าไหลก็เช็คลองเช็คไปสิครับหัวหน้าไหลลองเช็คดูผ้าใบไปไล่ไปเรื่อยครับหัวหน้าไหล หัวหน้าไหลพบอะไรบ้างครับ เห็นความผิด เห็นไหม อันนี้เป็นรอยบาดนะครับ รอยบาดก็เรียกว่าเป็นรอยเสียหายของผ้าใบเว็บสลิงหรือว่า damage นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมพบกี่จุดครับหัวหน้าไหลสองจุด สองจุดแล้ว นะครับหนึ่งจุดสองจุดสามจุดเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยที่ยอมรับไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเอามายกชิ้นงาน อันนี้คาดว่ามาเบิกเพื่อจะไปใช้ในงาน lifting แต่เป็นส่วนของ manual lift นะครับ ไม่ได้ไปยกชิ้นงานใหญ่แต่อาจจะเป็นยกพวกstructure pipe beam เล็กๆนะครับ ถึงมันจะเล็กก็จริงครับ แต่มันมีผลเนาะม้วนลองม้วนกลับเดียวมันมีผลนะครับ เพราะว่าถ้ามันเสียหายแล้วมันอาจจะเกิดการฉีกขาดหรือ crack ออก เป็นปริมาณที่มันไม่สามารถรับ load ได้นะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ ทีนี้ก็ ในส่วนตัวของหน้าไหลถ้าเกิดว่าเราไปเบิกเองไม่มีปัญหาเพราะเรามีความรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดให้ลูกน้องไปเบิก เราจะแนะนำลูกน้องยังไงบ้างครับ
ก็ดูสติ๊กเกอร์ ดูว่าใช้งาน พร้อมหรือเปล่ามันขาดหรือว่ามันขาดหรือเปล่า
เสียงดังนิดนึง
ครับ
ให้ดูสติ๊กเกอร์ก่อนดูสภาพชำรุดหรือเปล่าสติ๊กเกอร์สี
มันชำรุดหรือเปล่า
color code ต้องอัปเดตด้วยนะ
ครับ
ตามไตรมาสนะครับ และที่สำคัญต้องดูเรื่องของบาดแผล นะครับ ถ้าบาดแผลเยอะปุ๊บเราต้องแนะนำลูกน้องเราเลยทำไงครับ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วถ้าเกิด store ส่งให้เรามีสิทธิ์ที่จะคัดค้านไหมครับ ถูกครับ เราต้องคัดค้านครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่คัดค้านนั่นจะเรายอมรับความเสี่ยงเกี่ยวกับการ damage หรือเสียหายของผ้าใบหรือบนเว็บสลิง อันนั้นจะทำให้ลูกน้องพี่คุณไหลนะครับ สามารถเบิกของที่เสียหายมาใช้ แล้วมันจะเกิดผลตามมาคือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ หรือเกิด เคสที่เราไม่คาดฝันขึ้นได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณหัวหน้าไหลเนาะอย่างน้อยเบื้องต้นความรู้ตรงนี้หัวหน้าไหลก็สามารถไปคุยกับทีม ไปคุยกับทีม rigger แต่ละทีมได้ว่าตรงเนี้ยสอนให้เขาดูนะครับเวลาเขาไปเบิกของนะครับบางครั้งหัวหน้างานอาจจะไม่ได้ไปเบิกตลอดถูกไหมครับ แต่บางครั้งจะเป็นทางทีม rigger เราไปเบิกผู้ช่วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเอาจุดนี้นะครับไปแนะนำหรือไปแอดไว้เขาเพื่อให้เขาได้มีความรู้เหมือนเรา เป็นความรู้ basic เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับส่วนความรู้เกี่ยวกับสลิงอีกมากมายเดี๋ยวเราไปเรียนหลักในหลักสูตรการ training ตัวเกี่ยวกับหลักสูตร lifting หรือว่าตัว manual rigger manual lifting อะไรต่างๆนะครับอันนี้เรามีคอร์สหลักสูตรให้สอนอยู่แล้ว อย่างเช่นหลักสูตรที่มีอยู่ก็อย่างโครงการคิดโปรเจกต์ของเราก็จะเป็นทางด้านอาจารย์วุฒิชัยนะครับ ท่านมาสอนและมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรตรงนี้ด้วย อันนี้เพียงแค่เบื้องต้นนะครับ ที่ความรู้ที่พี่ไหลต้องนำไปใช้ แต่ความรู้อันอื่นอีกจากท่านอาจารย์อีกมีเยอะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในหลักสูตรได้นะครับ วันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆของเราไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ